สองพี่น้องเล่นอะไรกันเนี่ย ให้ดูสิดูสิ <laughs> สองพี่น้อง
ขับรถจะโง่เด้อคนโง่ ขับรถไม่มีผู้ที่ไม่อ่ะบ้านเลย บูนูไหม
นี่ เดี๋ยวแสนคูณจัดให้เลย สองพี่น้องเล่นดินครับแม่สิ มีความสุข ยามเช้านะฮะ คันคันคัน นั่งนั่งมาเล่นกับอ้ายนี่ ยังไงจะไปเล่นทรายไปไป เล่นน้ำกันพี่ แสนคูณ ดูแสนคูณนะฮะ ดูแสนคูณเล่นนะ มาเล่นขาชี้ฟ้าหน่อย เล่นขาชี้ฟ้าหน่อยแสนคูณ แสนคูณต้องเล่นขาชี้ฟ้าเลย
มึงเกี่ยววะ มึงมาอาสา
ไปลูก
มึงนะ บอกกูจะเร็ว
เอาเลยแสนคูณ เล่นดินเลย ไม่ยอมเล่นนะฮะ ไม่ยอมเล่นดินให้แม่ FC ดูเลย บักขี้ดื้อ ขี้ดื้อกว่าเพื่อนเลย กินอะไรมาแสนคูณอยู่มา ดูน้องเขาก็คันอยู่ฝั่งนู้นนะ พี่ก็คัน เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะแม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
กูเอามะม่วง กูเอามะม่วงไว้อยู่นั่นสูงปุยแม่อยู่ไปอยู่มาสุกเลย
แสนคูณเล่นดินให้ดูหน่อย เยอะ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 ลูกเออ เล่นดินให้ดูหน่อย เล่นดินให้ดูหน่อยโอ้โหดูยกขายกขา แม่ไม่ธรรมดาจริงๆนะไอ้ไม่ขั้นหางขั้นหาง ขั้นหางไอ้คันคัน บรรยากาศยามเช้านะ <laughs> ดูคำคูณตีละครังละเอาหางฟาดเสา เอ้ยสวดน้อย สวดน้อย สวดน้อยมานี่สิ สวดน้อย มานี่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  มานี่เร็วมานี่เร็ว อะไรครับเรียกผมทำไม ผมหิวแล้วตอนนี้เมื่อไหร่ผลไม้จะเสร็จ ผมหิวแล้วเอ้ยคันคันคันเอ้ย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  เอ้ยคันคันคัน เอ้ยคันคันเอ้ยเอ้ยเอ้ยฟินฟินแล้วฟินแล้ว เออ เออเมามันมากเลยกับการถูขี้ไคลนะ เมามันมากโยกอีกแล้วโยกต่ออีกแล้วโยกโรคส่วนตัวนะ เออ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  เฮ้ย นี่มันนักเลงใช่ปะ แสนคูณนี่มันนักเลงมากเลย นักเลงมากเลย บักสวด สวด นี่มา ขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยเร็ว เสียงแหบก่อนเสียงแหบก่อน ขอเสียงหน่อยหือหล่อแท้วะทำไมรูปหล่อแท้วะ ยือหล่อแท้วะขอเสียงหน่อยเร็วขอเสียงหน่อยเร็ว อุ้มย่วงอุ้มย่วง ขอเสียงหล่อหน่อยถอยลูกถอย ไปแล้วไปแล้วไปตามรถคันนี้ค่อยเคยเห็นรถคันนี้ ค่อยเคยเห็นรถคันนี้ คำคูณ หิวหรือยังเอ่ย อ้าวขอเสียงหน่อยลูกเสียงหน่อยเอ้ยขอเสียงหน่อยขอเสียงก่อน ไปแล้วไปหาพี่แสนคูณแล้ว เยอะเยอะอะไรวะ อะไรวะเด็กๆเด็กๆคู่นี้เล่นอะไรกัน เด็กๆคู่นี้เล่นอะไรกันก็ไม่รู้ เดี๋ยว คำคูณขอเสียงหน่อยลูก ขอเสียงหน่อยเร็ว มันโหนจังเลยเนี่ยมันจับไม่ได้เลยนี่หนีไปหมดเลย นี่ก่อน อู้นั่นเล่นเลย ให้เล่นโซขั้นขาขั้นขา ขั้นขาก่อน ตีละครั้ง เมง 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 โอ้วัยรุ่นเรานี่ไม่ธรรมดาเลย โยกฮึบฮึบ นี่คือ ลักษณะของเขานะฮะ นี่คือลักษณะของเขา ไม่ต้องแปลกใจนะ ว่าทำไมน้องถึง โยกจังเลย นี่คือลักษณะของเขา ช้างแต่ละเชือกไม่เหมือนกันอันนั้นลักษณะของเขาชอบทำใส่คน มั่วเลยทำใส่คนมั่วเลย ไอ้มึงโดนแน่มึงโดนแน่นี่ไง นี่บักเสื้อสีฟ้าเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ให้ขั้น ทายไฟแน่ไฟขั้น ทายให้ FC เบิ้งแน่ไฟขั้น โอ้โห โยกต่อนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่วันเพ็ญกับแม่กำไรนะนี่กำไรวันเพ็ญนะฮะ FC อันนี้บักสวด ขี้ดื้อประจำหมู่บ้านนะครับโอเคนะครับแม่ FC ก็สำหรับคลิปนี้นะก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ชอบหรือไม่ชอบคอมเมนต์บอกเราด้วยนะชอบคลิปสไตล์ไหนคอมเมนต์บอกเราด้วยอยากให้ทำอะไรคอนเทนต์ไหนคอมเมนต์บอกเราได้นะฮะโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้สับคาสับตะไคร้สับให้หมดนะฮะโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย